ครับสวัสดีครับเพื่อนสมาชิก หลังจากที่ถ่ายคลิปลงไปก่อนหน้านี้ถึงอาการสังเกตนะครับ สังเกตอาการของทุเรียน ว่ามีเชื้อราเข้านะครับ คลิปนี้นะครับ ผมก็เลยมาทำคลิปให้ต่อเนื่องนะครับ เป็นคลิปที่สองสำหรับวันนี้นะครับ วันอาทิตย์ที่สิบแปดนะครับ วันอาทิตย์ที่สิบแปดมิถุนายนหกหกนะครับ หลังจากที่ ผมได้ลงคลิปไปแล้วนะครับ ผมก็โหลดอัปโหลด แล้วผมก็ เอามีดนะครับ แล้วก็เอาเมทาเล็กซิลนะครับ เมทาเล็กซิลมาทา มาใส่ ใส่เขาเรียกว่าห่มนะครับ หรือทาสีให้เขานะครับ ทาสีระบายสี เดี๋ยวผมจะพามาดูตรงนี้ก่อนนะครับ นี่ ขอไปนิดนึง ผมเบี่ยง หน้ากล้องเร็วเกินนะครับ นี่ครับ เมทาเล็กซิลครับ อย่างที่ผมได้แชร์ให้เพื่อนสมาชิกรับทราบนะครับ ผมใส่เมทาเล็กซิลนะครับ ประมาณหนึ่งกำมือนะครับหนึ่งกำมือห้าช้อนห้าช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็ใส่น้ำ ก็ใช้แปรงสีฟันอย่างนี้นะครับ มาทา ทาทุกที่นะครับ ผมขูดนะครับ ขูดบางๆ เฉพาะเปลือกดำๆออกแล้วก็มาทานะครับ ผมก็ทาไม่ค่อยดีหรอกครับ มัน ก็ทาอย่างนี้นะครับ นะครับ ทาประมาณนี้นะครับ ทาโคนไว้ ถ้าเป็นปูนน่าจะดีนะครับ ปีที่แล้วผมใช้ปูน แต่บังเอิญว่าปีนี้มันมีเมทาเล็กซิล เลยไม่รู้ปูน มันน่าแข็งไปแล้วก็เลย ไม่ได้ไปออกไปซื้อใหม่ ก็เลยเอาเมทาเล็กซิลมาทาครับเนี่ย แล้วก็ทาตามง่ามครับ แล้วก็ทาตรงที่มันเป็นเป็นเป็นขุยเป็นรอยแตกนั่นนะครับ ทาไปก่อน ทาไปก่อน ส่วนในการที่จะฉีดนะครับเฮกซาโคโนโซลหรือยากำจัดเชื้อราก็ค่อยว่ากันตอนเย็นนะครับ ตอนนี้ก็ทาไปแล้วนะครับ ใส่เสื้อผ้าให้มันเรียบร้อย นะครับ ใส่เสื้อผ้าให้มันเรียบร้อยนะครับ คือ เมทาเล็กซิลนี้นะครับ ทาไปมันจะมีความร้อนนะครับ พอมีความร้อนกับกิ่งทุเรียน กิ่งทุเรียนก็อาจจะ เป็นลักษณะเหมือนทุเรียนขาดน้ำนะครับ แต่ไม่ตายนะครับผมผมผมเคยทำแล้วนะครับ มันมันมีความร้อน สาเหตุว่าทำไมจึงมีความร้อน เพราะว่า ตัวยานี้นะครับ พอไปถูกผิวมันก็เหมือนกับขับไล่ความชื้นออกจากกิ่งนะครับ พอขับไล่ออกจากกิ่ง บริเวณนั้นมันก็จะขาดความชื้นนะครับ เชื้อรามันก็จะอยู่ไม่ได้นะครับ เพราะเชื้อรามันเกิดและอาศัยอยู่กับความชื้นนะครับ อันนี้ก็เช่นกันนะครับ ที่เราลาดลงไปเนี่ย เมทาเล็กซิลนี่จะให้ความคือไล่ความชื้นออกนะครับ แล้วเชื้อรามันก็จะไม่เจริญเติบโตเท่านั้นเองนะครับ ตามหลักมัน ส่วนถ้าเป็นไตรโคโรมาก็จะเป็นเชื้อเชื้อรานะครับราดีนะครับ แล้วก็ไป ทำลายเชื้อราร้ายนะครับ ถ้าเป็นเรื่องของจุลินทรีย์นะครับ ไม่ว่าจะเป็น บี เอส ก็ดี ไม่ว่าจะเป็น ไตรโคโรมาก็ดีนะครับ มันเป็นเชื้อรา เพื่อที่จะไปกำคือเป็นเชื้อเชื้อราร้ายนะครับเข้าไปกำจัดเชื้อราดีนะครับนั่นเป็นในเรื่องของชีวพันธุ์นะครับส่วนในเรื่องของสารเคมีอย่างนี้นะครับก็คือไปไล่ความชื้นออกจากกิ่งทุเรียนนะครับออกจากดินออกจากรากนะครับเพื่อไม่ให้มันขยายพันธุ์เพื่อไม่ให้มันแสดงฤทธิ์เดชอะไรประมาณนั้นนะครับ นั่นคือในเรื่องของสารเคมีนะครับบางครั้งอาจจะเห็นทุเรียนเหี่ยวทุเรียน สลดใบสลดก็เป็นเรื่องปกตินะครับสามวันผ่านไปมันก็จะเหมือนเดิมนะครับ ก็คลิปเดิมผมก็ได้ทำแล้วนะครับที่ว่าราดไปแล้วก็ดูเหมือนใบทุเรียนมันห่อๆแล้วก็สลดนิดนึงนะครับถ้าเราใช้ปริมาณเข้มข้นนะครับเพราะว่ายาตัวนี้เขาไม่ได้บอกนะครับว่าใช้แบบไหนอย่างไรจำนวนปริมาณเท่าไหร่แบบไหนอย่างไรอยู่ตามความเหมาะสมนะครับตามความเหมาะสมมีทาเล็กซิลตัวนี้นะครับ ส่วนมากก็จะราดทางดินนะครับไม่นิยมเอาไปฉีดพ่นทางใบนะครับแต่ใช้ทาได้นะครับทาลำต้นได้ แต่ถ้าโดนใบเนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับว่าใบมันจะไหม้กรอบเหี่ยวหรือเปล่าผมไม่แน่ใจเพราะว่ามันมันเป็นผงนะครับผงเนี่ยส่วนมากจะไม่นิยมส่วนมากจะนิยมที่เป็นน้ำนะครับแล้วก็เป็นคีเลตที่เขาทำผ่านกระบวนการมาแล้วแต่อันนี้มันเป็นผงเหมือนกับ มันเป็นวัตถุชั้นต้นนะครับวัตถุชั้นต้นไม่ไม่ไม่เหมาะในการ ฉีดพ่นนะครับประมาณนี้ก็มาดูอีกต้นหนึ่งเห็นไหมครับ อีกต้นหนึ่ง เดี๋ยวผมบางแป๊บหนึ่งนี้ผมใช้มีดตัวนี้ครับผมใช้มีดตัวนี้นะครับมีดแล้วก็รับคมๆผมกรีดนะครับเห็นไหมครับลอยมาตั้งแต่รากเลยนะครับเนี่ย ผมไม่กลัวมันตายนะครับ ผมกลัวแต่มันไม่ตายนะครับ เพราะผมต้องการทดลองนะครับทดลองแล้วก็วิเคราะห์หาสาเหตุนู่นนี่นั่นผมถากไปอย่างเงี้ยเห็นไหมผมขูด มันตายก็ให้มันตายไปนะครับ เนี่ยประมาณนี้แต่ผมอยากจะรู้ว่าเห็นไหมครับการลำเลียงมันเป็นแก่นแข็งๆนะครับเพื่อนสมาชิกเห็นไหมผมแกะเข้าไปมันแก่นแก่นแข็งๆเหมือนไม้ทั่วๆไปแต่มันเปลือกบางๆนะครับเปลือกบางๆแต่ท่อลำเลียงน้ำนะครับท่อลำเลียงอาหารมันก็อยู่ขอบๆนี่นะครับนี่นี่ทำเซลล์เซลล์เซลล์อย่างนี้ครับนี่เซลล์อย่างนี้แหละครับมันวิ่งตามแบบนี้นี่นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะกรีดให้เพื่อนสมาชิกดูนะครับ คือ มันไม่มีหรอกครับผมแกล้ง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  แค่กรีดมันเฉยๆครับ นี่เห็นไหมครับเนี่ยมันจะวิ่งตามตามนี้ครับมันมันเป็นเนื้อเยื่อเคลือบนะครับเคลือบกิ่งตัวนี้ เคลือบแก่นนะครับตัวนี้มันจะแข็งนะครับเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรเนาะคนโบราณคนแก่เขาเรียกอะไรนะ เนื้อเยื่ออะไรนี่นะผมก็จำไม่ได้นะครับเนี่ย แต่มันดูเห็นไหมครับพอขูดมันเป็นน้ำซึมๆครับเป็นน้ำซึมๆมันเป็นท่อลำเลียงน้ำนะครับนี่นี่ วิ่งขึ้นตามนี้แหละแต่ถามว่าตัวนี้มันเป็นเชื้อรานะครับมันก็เลยออกสีเหลืองๆสี สีเหลืองๆมันก็ไม่เหลืองมากหรอกเขาเรียกสีอะไรไม่รู้นะครับ สีประเภทสีเนี่ยนะครับ แต่มันเป็นเชื้อรานะครับวิ่งตามนี้นะครับ ผมจะไม่ถากรอบหมดหรอกครับผมจะลองดูว่าถากนี้มันตายไหมอ่ะ ถ้ามันตายก็ให้มันตายครับ ผมอยากจะ แชร์ให้เพื่อนสมาชิกว่ามันเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับผมไม่กลัวมันตายนะครับ อ่าพอไล่ขึ้นมานี่เห็นไหมครับเพื่อนสมาชิกก็จะเห็นเห็นไหมครับเห็นผม คว้านแผลลึกเลยนะครับนี่นี่นี่มันเป็นเชื้อราเข้ากิ่งเห็นไหมครับเนี่ยเข้ากิ่ง นะครับพอเข้ากิ่งมันก็จะขึ้นเห็นไหมนี่มันมันก็ยังมากินพวกนี้อีกนะครับมันมาแสดงโชว์อยู่พวกนี้นะครับนี่นี่ขึ้นมาตามนี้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 ครับ แต่ตรงนี้เห็นไหมพอมันขึ้นมาตรงนี้เพื่อนสมาชิกนะ ให้นึกภาพดูนะครับว่ามันขึ้นมาตามท่อลำเลียงนี้ก่อนหน้านี้ตรงนี้มันมีกิ่งนะครับมันมีกิ่งแบบนี้แหละนะครับมันมีกิ่งแบบนี้แหละนี่นี่นี่แล้วปลายใบมันก็จะ หลุดร่วงแล้วก็แห้งนะครับแต่พอมันขึ้นตัวนี้ปุ๊บใบมันแห้งผมก็เลยใช้มีดตัดนะครับผมไม่ได้ตัดจำนะครับเนี่ยผมไม่ได้ตัดสั้นเลยผมก็ห่างประมาณ หนึ่งนิ้วไม้บรรทัดนะครับห่างอยู่มันก็กินเหมือนเดิมครับ นะครับการตัดจำหรือไม่จำหรือตัดชิดไม่ชิดมันไม่มีผลนะครับมันไม่มีผลถ้ามันเข้าก็เข้านี่เห็นไหมครับนี่นี่ขออนุญาตใช้ปลายมีดชี้เนาะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยประมาณนี้มันเป็น แต่ผมซูมไม่ได้เนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยเนี่ยนะครับ นี่เห็นไหมเห็นไหมครับมันฉ่ำๆไปหมดเลยครับนี่มันวิ่งตามท่อน้ำนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ จริงๆขูดอย่างเงี้ยถ้ามันไม่มีเชื้อโรคนะครับถ้ามันไม่มีเชื้อโรคมันจะออกเขียวๆครับเขียวๆ แต่อันนี้มันเป็นฉ่ำๆเห็นไหมครับมันเหมือนกับเดี๋ยวฉ่ำเหมือนอะไรเนาะเหมือนต้นกล้วย ที่ว่ามันที่เป็น กาบกาบที่มันมีใบเหลืองแล้วกำลังจะเน่านะครับเนี่ยมันเป็นสีเดียวกันนะครับเนี่ยพอลำเลียงตัวนี้ไม่ได้มันจึงมาแตกด้านข้างใหม่เห็นไหมครับมันแตกออกที่ใหม่ ครับเนี่ยมันเอาเดี๋ยวผมมือซ้ายผมไม่ถนัดซ้าย ครับมันขูดขูดอย่างนี้นะครับขูดแล้วผมจะใช้เมทาเล็กซิลแต่ที่ขูดเยอะๆเนี่ยก็เพื่อให้สมาชิกได้เห็นว่า มันมันมันเข้าสู่ท่อลำเลียงน้ำนะครับเห็นไหมมันก็ยังเป็นเปลือกเหลืองๆเห็นไหมเพื่อนสมาชิกเหลืองนะเหลืองครับเรามองไม่เห็นหรอกครับแต่เราสังเกตได้สังเกตได้ว่าสีของเปลือกไม้เนี่ยผิวตรงนี้นะครับนี่นี่นี่ขออนุญาตใช้มีด ชี้นะครับนี่นี่ตรงเนี้ย มันจะเขียวครับ มันจะเขียวแต่อันนี้มันเหลืองครับแล้วก็จะมีเซลล์อะไรตรงกลางๆเนี่ยที่ที่พ้นจากเปลือกไปแล้วนะครับนี่ ครับมันจะออกแบบ ฉ่ำๆนะครับมันฉ่ำๆมันเหมือนกับอะไรเนาะเดี๋ยวผลไม้ที่เราแช่ตู้เย็นนะครับ แล้วสองสามวันเหมือนเราไม่ได้เอาไปกินแล้วมันจะฉ่ำเน่าอะไรเนี่ยเนี่ยเห็นไหมครับเพื่อนสมาชิก เนี่ยขออนุญาตเนาะประมาณนี้นี่นี่มันขึ้นมา มันจะกี่ตายก็ให้มันตายครับ ผมอยากจะได้องค์ความรู้ เพื่อให้เพื่อนสมาชิกนะครับได้เลยเห็นว่ามันสำคัญนะครับ การทุเรียนการปลูกทุเรียนเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดคือเชื้อรานะครับ ผมนี่เห็นไหมโอ้ฉ่ำไปหมดเลยครับนี่นี่ขึ้นแล้วเห็นไหมมันส่งท่อลำเลียงน้ำไม่ได้ครับ มันมันคือถ้าเรารีดอย่างนี้มันก็มีน้ำนะครับเนี่ยมันมีน้ำติดเล็บเราขึ้นมาครับแต่นั่นคือมันมีเชื้อราอยู่ด้วยครับ ปึ๊บโอ้ยนี่เห็นไหม ผมไม่ถนัดซ้าย <laughs> ผมจับมือขวากล้องมันไม่มีใครถ่ายครับ เห็นไหมครับเห็นไหม <laughs> ผมสนุกกับการทดลองนะครับผมสนุกกับการทดลองเดี๋ยวได้แป๊บนึงนี่นี่นี่เห็นไหมครับเห็นไหมพอเดี๋ยวแป๊บแป๊บหนึ่งเพื่อนสมาชิก เห็นไหมครับ จึ๊กจึ๊กจึ๊กเนี่ยเห็นไหมพอมันฉ่ำนะครับเกิดจากการฉ่ำไปสู่กิ่งกิ่งนี้ผมก็ตัดไปแล้วอย่างที่ว่าพอมาถึงตรงนี้ก็กินพอมันกินมันมันมันไม่ได้กินเฉพาะเปลือกตรงนี้นะครับมันกินไปแก่นด้วยครับแก่นเนื้อไอ้แก่นแก่นไม้นะครับเนี่ยเห็นไหมครับ มันกินไปในแก่นพอไปกินในแก่นปุ๊บแก่นมันก็ ก็แห้งนะครับแห้งเนื่องจากว่าหนึ่งมันไม่ได้รับน้ำมันไม่ได้รับอาหารมันไม่สามารถส่งตามท่อลำเลียงได้มันจึงทำให้กิ่งนี้แห้งตายนะครับแล้ว มันก็หลุดร่วงไปแต่ เชื้อรามันก็จะหลบนะครับหลบ หลบส่งอาหารไปทางที่มันไม่มีเชื้อรานะครับด้านหลังมันก็หลบไปด้านหลังด้านหลังด้านหลังไปอย่างนี้ แต่ในขณะเดียวกันท่ออาหารก็ส่งนะครับส่ง ที่มันแห้งๆนี้มันก็ส่งไม่ได้อยู่แล้วละครับนี่ไม่ว่าจะเป็นน้ำหรืออาหารมันก็ส่งไม่ได้เพราะว่าก็ตัดท่อลำเลียงเพราะเชื้อรามันไปสกัดนะครับมันไปสกัดแล้วมันเหมือนท่อน้ำมันแตกแล้วนะครับมันก็จะส่งเฉพาะในในในส่วนที่ว่ามันส่งได้แต่ขณะเดียวกันเชื้อราพอกินตรงนี้พอตรงนี้แห้งไหมนะครับ มันก็ส่งไม่ได้มันก็หลบไปตามท่อน้ำท่อลำเลียงไปเรื่อยๆครับเห็นไหมครับนี่นี่เดี๋ยวผมจะ ต้นนี้จะเป็นต้นทดลองนะครับต้นวิจัย ปึ๊บนี่เห็นไหมครับเห็นไหมผมปอกมาให้เห็นนะครับนี่เห็นไหมครับป๊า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 ขึ้นไปนี่นี่นี่มันมีผิวเขาเรียกเนื้อเยื่อมั้งครับนี่นี่นี่เนื้อเยื่อมันไปทำลายเนื้อเยื่อครับเนื้อเยื่อตัวนี้นะครับมันเป็น ผมเข้าไปดูในเซลล์ของตามหลักชีวะนะครับมันเป็นเซลล์ละเอียดแล้วก็จะมี มีร่องของน้ำนะครับเพื่อให้น้ำ หรืออ่าน้ำนะครับส่งไปเพื่อเคลือบผิวนี่แหละครับนี่ เคลือบผิวนอกด้วยเคลือบ อ่าข้างในแก่นด้วยนะครับนี่นี่มันจะวิ่งขึ้นอย่างนี้นะครับนี่เป็นประมาณนี้ปื๊ด มันเป็นเนื้อเยื่อครับมันก็จะวิ่งตามเพราะเราลูบอย่างเงี้ยเราจะรู้ว่ามันเปียกแฉะนะครับ มันเปียกแฉะนะครับ แต่เชื้อรามันก็จะเข้าตามตามท่อน้ำตัวนี้แหละครับเชื้อรามันจะมากับความชื้นครับมันมันไม่ได้เข้าตรงที่แห้งๆนะครับตรงที่แห้งๆนะครับ เชื้อรามันจะไม่ไปนะครับเพราะเชื้อรามันจะเจริญเติบโตกับความชื้นนะครับมันจึงไปกับท่อน้ำตรงนี้ท่อน้ำท่อเป็นเป็นเป็นเนื้อเยื่อนี่แหละครับมันก็วิ่งตามเนื้อเยื่อนี่นี่มันก็จะมาหากิ่งนี้เห็นไหมกิ่งนี้ก็ตายไปแล้วนะครับแล้วสุดท้ายมันก็ทะลุตรงนี้ครับนี่จืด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 มานี้นะครับนี่นะครับมันก็จะมาตรงนี้นะครับ มันก็จะทะลุยอดตรงนี้เดี๋ยว ขอกรีดให้เพื่อนสมาชิกดูนิดหนึ่งเผื่ออาจะบางท่านอาจจะสังเกตแล้วก็ให้ความสำคัญกับทุเรียนมากขึ้นนะครับ นะครับนี่ผมจะผมจะ พยายามให้รายละเอียดนะครับเนี่ยมันจะขึ้นมานี่แหละครับขึ้นมาปุ๊บก็ทะลุยอดเห็นไหมครับพอยอดขึ้นไปเนี่ยอพอมันไปรัดนะครับเชื้อรามันเข้ารัดรอบพอรัดรอบเสร็จมันก็ส่งอาหารขึ้นไปไม่ได้ครับ ส่งขึ้นไปไม่ได้ แล้วกิ่งยอดนั้นมันก็จะตายจริงๆมันไม่ได้เข้าปุ๊บปั๊บอย่างนี้หรอกครับมันเข้าทีละข้างนะครับเหมือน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 ตัวนี้แหละครับเนี่ยมันเข้าทีละข้างและความสมบูรณ์ของการส่งอาหารลำเลียงธาตุมันไม่สมบูรณ์นะครับมันมันส่งได้แค่เซลล์ครึ่งเซลล์นะครับมันข้างเดียวนะครับข้างเดียวแล้วทุเรียนมันก็ไม่ได้รับอาหารเห็นไหมครับพอไม่ได้รับอาหารเต็มที่นะครับ มันก็ ใบมันก็จะไม่สมบูรณ์พอใบไม่สมบูรณ์มันก็สลัดใบนะครับถึงจะแตกยอดออกมายอดมันก็เป็นยอดเขาเรียกว่ายอดเลี้ยงชีวิตนะครับมันยอดนิดเดียวมันก็หลุดล่วงไปนะครับยอดมันก็จะหลุดล่วงไปมันไม่ไม่เดินนะครับไม่เดินเกิดจาก ราก หรือลำต้นไม่สามารถส่งลำเลียงอาหารได้นะครับเนี่ยเป็นประมาณนี้ อันนี้ตายก็ก็ให้มันตายไปเขาไม่เป็นไรนะครับแต่ผมอยากจะได้อ่า อ่าองค์ความรู้นะครับแชร์สิ่งต่างๆให้กับเพื่อนสมาชิกนะครับเนี่ย เนี่ยครับประมาณนี้ดีนะผมไม่ถาก แบบไม่ขูดรอบๆนะครับ <laughs> มันไม่ถนัดมือซ้ายนะครับเห็นไหมผมกรีดหลังจากนั้นทำวิธีอะไรวิธีช่วยเหลือนะครับ นะครับอันนี้คือผม ผมเผยอแผลมันเยอะนะครับแผลมันเยอะ แต่ตายก็ไม่เป็นไรนะครับทุเรียนหนึ่งปีเพราะผมมีเป็นร้อยๆต้นนะครับแต่ผมอยากจะให้เพื่อนสมาชิกว่าอ๋อถ้าเป็นลักษณะแบบเชื้อราเข้าแบบนี้ให้รักษาแบบนี้นะครับแล้วก็มีวิธีการสังเกตอย่างนี้ให้ระวังแบบนี้อย่างนี้เป็นต้นนะครับแล้วก็อ๋อวิธีการการอะไรนะ การทำลายต้นทุเรียนของเชื้อราเนี่ยมันมันขึ้นแบบไหนอย่างไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ นี่ผมฉีกเลยนะครับฉีกออกนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ผมว่ามันไม่ตายหรอกครับผมผมผมทำอย่างนี้มันไม่ตายนะครับมันยังมีส่วนหนึ่งที่ส่งลำเลียงได้อยู่ แต่ผมอยากจะ ผมอยากจะเปิดแผลให้เพื่อนสมาชิกเห็นเยอะๆแค่นั้นเองนะครับเพราะผมได้แชร์หลายหลายคลิปแล้วนะครับว่าสิ่งที่ผมทำผมไม่ได้หวังที่จะไปกินผลทุเรียนนะครับผมต้องการทำวิจัยต้องการทดสอบต้องการรู้แชร์ประสบการณ์นะครับให้กับเพื่อนสมาชิกนะครับสำหรับผู้ที่ปลูกเอาไว้กินหรือปลูกเอาไว้ ขายในอนาคตอะไรก็แล้วแต่นะครับ ประมาณนี้นะครับเพราะว่า ในเรื่องของการทำอย่างนี้ผมก็โอเคนะผมได้ทำการทดลองนะครับแล้วก็มีประสบการณ์ในเรื่องของการดูแลรักษาทุเรียนนะครับ สำหรับเพื่อนสมาชิกก็เฝ้าระวังทุเรียนนะครับดีๆในเรื่องของเชื้อรานะครับมันเป็นศัตรูที่สำคัญที่สุดเดี๋ยวผมจะทาตรงนี้นะครับ ผมจะทาแต่ตัวนี้มันไม่มีผลนะครับนี่ถ้าแห้งแล้วมันถึงทาไปมันก็จะไปกินเชื้อราข้างๆนะครับแต่ตรงนี้มันมันแห้งแล้วเซลล์มันตายแล้วมันไม่มีผลอะไรแต่ก็ทาไปตามมารยาทไปงั้นนะครับ นะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะทาน้ำน้ำเมทาเล็กซิลให้หมดนะครับ เนี่ยเราทาประมาณนี้นะครับ คือมันกินไปเยอะแล้วครับ ครึ่งต้นแล้วครับ ถ้าสมมติว่ามันตายนะครับ ใบนี้ตายเราก็มาตัดข้างล่างนี้นะครับ ตัดออกนะครับ แต่นี่ทาไปดูก่อนนะครับ ถ้ามันอยู่ก็อยู่ ถ้าไม่อยู่ก็ปล่อย ก็ปล่อยทิ้งนะครับ ปล่อยทิ้งนะครับ ก็ทาไปอย่างนี้นะครับ ครับ บางทีมันอาจจะฟื้น หรือมันอาจผิวมันอาจจะเคลือบกันนะครับ เคลือบก็คือมันค่อยขยับเข้าหากัน มันรัดนะครับ มันรัดก็ถ้าเชื้อรามันตายนะครับ มันก็จะรัดเข้าหากัน เพราะว่าผมทำมาหลายหลายที่ที่ว่าผม มีแผลแบบเพเยอขนาดนี้นะครับ พอเชื้อรามันหายมันมันก็จะรัดผิวเข้าหากันนะครับ อันนี้ผมก็วัดดวงนะครับ วัดดวง คือวัดดวงว่ามันจะ หายไหมหรือมันจะขยับเข้าหากันไหมนะครับ ถ้าไม่ขยับเราก็มาตัดข้างล่างนี้นะครับ เพราะว่าตรงนี้มันก็ไม่มีอะไร มันมีแค่สองใบนะครับสองกิ่ง ก็ไปเอากิ่งใหม่ ไปเอายอดใหม่นะครับ แต่อย่างน้อยที่ได้ทำวันนี้นะครับ ก็เป็นองค์ความรู้นะครับ แชร์ประสบการณ์ให้กับเพื่อนสมาชิกนะครับ ได้เฝ้า ระวังในเรื่องของเชื้อรานะครับ เชื้อราตัวนี้เขาเรียกว่าไฟท็อปนะครับ ไฟท็อปทอร่านะครับ ที่เข้าระบบรากแล้วมันวิ่งขึ้นตามลำต้นตามท่อลำเลียงอาหารนะครับ ประมาณนี้แหละ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะใช้น้ำยาที่เหลืออยู่นะครับ ผมจะทาให้ตามกิ่งตามอะไร เพราะว่าผมจับมือเดียวนะครับ ก็คงจะมีประมาณนี้นะครับ ที่จะแชร์เพื่อนสมาชิกลองติดตามนะครับ ลองติดตามผมดูว่าจากที่ทาที่ถากต้นแบบนี้นะครับ มันจะตายหรือไม่ แล้วถ้าไม่ตายแล้วแผลตรงนี้มันจะรัดหรือไม่นะครับ แล้วจะเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับ ก็ รอติดตาม คลิปต่อๆไปนะครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนสมาชิกที่ เข้ามา มาติดตามนะครับ มาแชร์ประสบการณ์ร่วมกันนะครับ มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับ ข้อคอมเมนต์ของสมาชิกทุกท่านมีค่าเสมอสำหรับเพื่อนสมาชิกที่ หมื่นสอง สองพัน คนนะครับ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตาม ผมก็จะพยายามหาประสบการณ์ ใหม่ๆให้เพื่อนสมาชิก ได้รับทราบนะครับ ก็คงจะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ในทุเรียน ห่มนุ่งสีชมพูเพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ